สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วค่ะกับจันจิรา channel นะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปของยายจันนะจ๊ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกล้วยบวชจัดงานบวชพี่น้อง กล้วยบวชชีจ้ากล้วยหลังบ้านมันสุกนะคะพี่น้อง เฮ็ดกล้วยบวชชีนะคะ ขั้นตอนการเฮ็ดจังใดเฮาตามไปเบิ่งเลยจ้า
เด้อสูจวดเด้อสู
ค่ะพี่น้อง เฮามาเข้าครัวเฮ็ดกล้วยบวชชีนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ มาแนะนำก่อนนะคะ อันนี้กล้วยพี่น้องมันสุกหลังบ้าน กินบ่ทันพี่น้องเลยจะมาบวชกล้วย ขั้นตอนเฮาก็มาแนะนำก่อนค่ะ อันนี้ยายจันใส่เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่เป็นน้ำตาลปี๊บแล้วก็มีเกลือป่นค่ะ เกลือป่นแล้วก็อันนี้เป็นหางกะทินะคะ แยกไว้ อันนี้เป็นหัวกะทิพี่น้อง เอาขั้นตอนแรกเฮาก็นำมาปอกกล้วยนะคะ มาปาดกล้วยพี่น้อง หน่วยบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง ปาดเป็นซี่นะคะ ปาดแล้วยายจันก็จะเอาไปลงใส่น้ำ น้ำเปล่านะพี่น้อง บ่ต้องใส่อีหยังเลย น้ำธรรมดา น้ำเปล่าเฮานี่ แยกเป็นจั่งซี้นะคะ ปอกแช่น้ำเปล่าไว้จักพักหนึ่งพี่น้อง อ้าวเหี่ยไปแล้วพี่น้อง เอาพี่น้องจ๋า เฮาปอกกล้วยแล้วล่ะ ปอกแล้วแช่น้ำไว้จักประมาณสิบนาทีพี่น้อง แช่น้ำไว้ แล้วค่อยไปเทให้มันสะเด็ดน้ำ แล้วเฮามาต้มน้ำให้เดือดพี่น้อง เห็นบ่คะ ต้มน้ำเพื่อจะต้มกล้วยนะคะพี่น้อง น้ำเดือดๆค่อยเอากล้วยลงไป เหมือนกับต้มกล้วยให้สุกประมาณสิบห้านาที แล้วเราก็ตักกล้วยออกนะคะพี่น้อง ให้น้ำเดือดก่อนพี่น้อง น้ำเดือดแล้วพี่น้อง เรามาหยอเกลือใส่จักหน่อยพี่น้อง เอาเกลือลงใส่น้ำจักหน่อยนะคะ ใส่หลายมันจะเค็มพี่น้อง แล้วก็เอากล้วยที่เราเทน้ำออกแล้ว มันสะเด็ดน้ำ เอาเทลงไปเลยพี่น้อง เทไว้แล้วก็ต้มให้กล้วยสุกพี่น้อง ประมาณสักสิบนาทีหรือสิบห้านาทีก็ได้นะคะ ประมาณสิบนาทีก็พอพี่น้อง เพราะว่ากล้วยอันนี้มันกล้วยสุกแล้วพี่น้อง กะว่ากล้วยสุกนะพี่น้อง เราก็ไปเทน้ำออก แป๊บหนึ่งพี่น้อง คนหลายมันจะเละซะละเนาะ
ขั้นตอนต่อไปเรามาต้มหางกะทิพี่น้อง
กล้วยนี่จะเหลืองแน่พี่น้องกล้วยมันสุก
ต้มหางกะทินะคะ ใส่น้ำตาลนะคะพี่น้อง เปิดแก๊สแล้วค่ะ เทหางกะทิลงไปเลยพี่น้อง เทไปเบิดเลย อันนี้ต้มหางกะทิได้พี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปพี่น้อง ยายจันใส่เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บลงไป แล้วก็ใส่ไฟกลางๆพี่น้อง ใส่ไฟกลางๆ คนให้น้ำตาลมันละลายพี่น้อง ตาลทรายมันละลาย พอละลายแล้วเอาจนกับน้ำหางกะทิมันเดือดพี่น้อง ให้น้ำหางกะทิมันเดือดนะคะ
รอให้น้ำตาลมันละลายก่อนพี่น้อง ใส่เกลืออีกจักหน่อยพี่น้อง อย่าเพิ่งใส่หลายเดี๋ยวมันจะเค็ม เฮาชิมมังกร ค่อยเติมก็ได้นะคะ มันจะออกเป็นแดงๆพี่น้อง เพราะว่า มันเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ ถ้าเป็นน้ำตาลทรายขาวมันก็จะเป็นสีกะทิไปเลย พอมันเดือดแล้วเขาจะเอากล้วยลงมาเทลงพี่น้อง มีใบเตยหอมใส่ใบเตยหอมก็ดีนะพี่น้อง อันนี้บ่มีก็บ่ใส่นะคะ ถ้ามีใบเตยเขาก็กอดใบเตยใส่ตอนต้มหางกะทินะคะพี่น้อง รอให้น้ำเดือดพี่น้อง น้ำเดือดแล้วพี่น้อง น้ำเดือดแล้วเอาหัวกะทิลงไปเลยพี่น้อง หัวกะทิลงไปเลย คนให้เข้ากัน
มันจะบ่ออกขาวๆนะคะพี่น้อง มันจะเนียนแต่ว่ามันจะเป็นสี สีน้ำตาลปี๊บ ถ้าใส่น้ำตาลทรายสีมันก็จะออกเป็นเนียนๆขาวๆพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง หวานเจี๊ยบเลยพี่น้อง เทลงไปเลยนะจ๊ะ เอาพี่น้องเขาจะมาตักให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ตักใส่ถ้วยพี่น้องเบิ่งนะจ๊ะ แซ่บๆพี่น้อง สีสัน อาจารย์ใส่กะทิไอ้ที่กล้องพี่น้อง สวยงามบ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า ตักให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ตาแซ่บบ่พี่น้อง มาชิมจ้ามาชิม มาชิมน้ำกันเลย